แม่นี่ลง
นี่นะครับ ในให้ดูอันนี้ก่อนเมนูนี้นี่ที่ผมบอกว่าเด็ดนี่มันเด็ดตรงนี้เองนะ
จ้า
นี่ตอนนี้ลูกค้ามา นี่แล้วก็เอาลงมาทอดนะ
แล้ว
นี่มาแนวใหม่นะครับจะมัวนึ่งทำไมใช่ไหมแม่
ค่ะ
เนี่ยให้แบบพอเหลืองๆเนาะ
ให้ ใช่ค่ะ ลงอีกนิดนึง
นี่อีกนิดนึงนะครับ นะครับนี่มีไข่ด้วยนี่ให้ดูแบบ ไม่ธรรมดาบอกแล้วนะครับร้านนี้ สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้นะครับนี่ผมมาเจอ ร้านเด็ดอีกแล้วหนึ่งร้านนะครับอยู่ที่อำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายอยู่ตรง อันนี้ให้ผมให้ดูนี่นะอันนี้ก็จะเป็นด่าน พรมแดนแม่สายนะครับ นี่เป็นร้านเด็ดมากๆบอกเลยนะครับนี่นะมีคนดังยังมากินเลยนะครับ แม่ช้อยก็มานะบอกเลยร้านนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าคืออะไรนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มาลำพังนะครับมากับผู้ใหญ่ใจดีนะครับต้องขอขอบคุณนะฮะบริษัทยูโรคัสตาร์ดเค้กนะครับที่ยังสนับสนุนปักหลัก Channel เราเป็นอย่างดีนะครับ
แม่นี่ลง
นี่นะครับ ในให้ดูอันนี้ก่อนเมนูนี้นี่ที่ผมบอกว่าเด็ดนี่มันเด็ดตรงนี้เองนะ
จ้า
นี่ตอนนี้ลูกค้ามาแล้วนะครับ
จ้าไม่ใช่ป้าเอาซาลาเปามา
อ๋อเอาซาลาเปามาส่งอ๋อนี่ไม่พอขายต้องเอามาเพิ่มนะครับแต่บอกเลยว่าร้านนี้นะไม่ใช่ซาลาเปาธรรมดานะครับ
โอนให้นะ
ซาลาเปาร้านนี้อร่อยมาก
อร่อยมากนะครับ
เกี๊ยวก็อร่อยมากอร่อยทุกอย่าง
นี่นะร้านนี้บอกเลยไม่ธรรมดานี่อันนี้ของจริงนะครับ นี่ที่ไม่ธรรมดานี่ให้ดูตรงนี้ก่อน นี่เห็นกระทะไหม
ขายป้าด้วยก็ได้
<laughs> นี่แล้วก็
แล้ว
เอาลงมาทอดนะ นี่มาแนวใหม่นะครับจะมัวนึ่งทำไมใช่ไหมแม่
ค่ะพ่ออร่อย
นี่นะ พอออกมันมาทอดเป็นทอดแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งเนาะ
กรอบนุ่ม
เป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ นี่นะก็จะทอดไปทอดประมาณไหนแม่ให้แบบพอเหลืองๆเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ อีกนิดนึง
นี่อีกนิดนึงนะครับ นี่ของแม่ก็จะมีซาลาเปาเป็นแค่ไส้เดียวเนาะ
จ้ะ
ก็จะเป็นตัว อะไรนะไส้หมู
ไส้หมูอย่างเดียว
อย่างเดียวนะครับ
อ๋อจะได้แล้ว
นี่อันนี้จะได้แล้วนะครับ
สวยงาม
ก็ใช้เวลาทอดไม่นานนะแม่เนาะแป๊บเดียวนะครับ
ไม่นานประมาณ5 นาที
นี่ประมาณ5 นาทีนะครับ
โอ้
โอ้
ตักทั้งหมดหรือว่ายังไง
ได้แม่
ตักหมดเลยเนาะ
เอาลูกเดียวก็พอแม่ลูกเดียวก็พอ
เอาลูกเดียว
นะครับอันนั้นก็หยิบธรรมดาเลยนะครับ
แล้วก็ ค่ะ
นี่อันนี้แม่ขายลูกกี่บาทนะ
18 บาทจ้า
ลูกละ 18 บาทนะครับ นี่นะครับอันนี้ของที่ร้านนะครับ ของคุณแม่นะร้านฝนเหนือเกี๊ยวซ่าสยามนี่นะครับชายแดนสองแผ่นดินนะครับร้านนี้เลยบอกเด็ดแน่นอนนะต้องมาลองนะครับ นี่แล้วก็ได้ Green Food Good Taste ด้วยนี่นะเดี๋ยวให้ดูก่อนว่าของคุณแม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นตัวซาลาเปาทอดนะครับจะมีข้างในสีเหลืองนี้จะเป็นข้าวแรมฟืน เอามาทอดก็เป็นถั่วเหลืองนะครับเอามาทำเป็นแผ่นแล้วก็ทอดนะครับแล้วก็จะมีเกี๊ยวซ่าเนี่ยนะครับตรงนี้ให้ดูนะครับ นี่นะได้ตานี่ด้วยนะของแท้นะครับการันตีเลยการันตีความอร่อยความพิสดารนะครับก็จะมีไส้ของคุณแม่นะครับนี่นะเดี๋ยวผมดูก่อนนี่ก็จะมี ในตัวของเกี๊ยวซ่าจะมีกุ้งมีไก่มีปลาหมึกมี เห็ดหอมวุ้นเส้นแล้วก็กุ้ยช่ายนะครับ นี่นะอันนี้ก็จะเป็นตัวน้ำจิ้มอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มโฉนะครับแต่ของคุณแม่เนี่ยเขาจะใส่เพิ่มเติมก็คือตัวนี้ เป็นขิงดองนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของพริกป่นตัวนี้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นถั่วป่นนะครับในส่วนของน้ำจิ้มอันนี้คือเป็นน้ำจิ้มที่กินกับ เกี๊ยวซ่าด้วยกินกับซาลาเปาด้วยนะครับนี่อันนี้ให้ดูในตู้ก่อน นี่ให้ดูกุ้งนะทุกคนนี่แบบโอ้โห กุ้งมันก็โผล่ออกมาอย่างนี้เลยเนาะ ตัวใหญ่มากอ่ะนะครับเกี๊ยวซ่าแม่ขายยังไง
ขายชุดละ50
ชุดละ50 บาท
มี10ลูก
อ๋อมี10 ลูกนะครับ
จ้ะ
นี่นะแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ที่ผมบอกว่า ของแท้สติ๊กเกอร์ด้านหน้านี่ให้ดู นี่เข้ามาจริงๆนะครับนี่เดี๋ยวถามแม่ก่อนอันนี้ทำไมแม่ถึงดัดแปลงเอามาทอดอ่ะแม่
อ๋อแม่ชอบกิน
อ๋อแม่ชอบกิน
แม่ชอบกินเมื่อก่อนซื้อมาแล้วก็ไม่มีตู้เย็น
ครับ
แล้วก็เอามาทอด พอทอดแล้วอร่อยแม่ก็เลยเอามา มาทำขายเลย
มาทำขายเลยนะครับนี่อันนี้คือที่มาที่ไปนะว่าทำไมเอามาทอดนะครับ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาดูการทอดของคุณแม่ต่อนะครับ นี่อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูตัวน้ำจิ้มนะครับ
ขิงซอย
นี่อันนี้ก็จะเป็นตัว ขิงดองนะครับแล้วก็ใส่ตัวน้ำจิ้มโฉเข้าไปนี่ไอตัวน้ำจิ้มโฉนี้ก็เป็นสูตรของที่ทางคุณแม่ทำเองเลยนะครับ
จ้าใส่พริกป่น
นี่นะใส่พริกป่นใส่ถั่วป่น
โอเค
นี่อันนี้ก็คือจะเป็นตัวน้ำจิ้มของทางร้านนะครับที่กินได้ทั้งตัว
กินได้หมดเลย
กินได้หมดเลยนะครับทั้งเกี๊ยวซ่าแล้วก็ซาลาเปาแต่ถามแม่ก่อนไอตัวนี้ผมไม่เคยเห็นจริงไอน้ำจิ้มโฉที่ใส่ขิงดอง
ใช่ ใส่ขิงดอง
คืออันนี้มีที่เดียวป่ะ
จ้ะอันนี้มีที่เดียว
ที่อื่นก็จะเป็นแค่
ค่ะ ที่อื่นเขาจะเป็นชิโจอย่างเดียว
ชิคโชอย่างเดียวเนาะ
จ้ะอันนี้แม่มาดัดแปลงเองใส่ขิงใส่ถั่วป่นพริกป่น จะได้กินแก้
นะครับ
แก้เลี่ยนแก้
แกเลี่ยนด้วยเนาะ
ค่ะ
นี่นะครับก็คือแบบ ให้แบบรสชาติมันกลมกล่อมขึ้นนะครับ นี่อันนี้ได้มาแล้วนะครับนี่ให้ดูแบบโอ้โห นี่นะครับอันนี้ตัวน้ำจิ้มที่ผมบอกว่าตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยอร่อยมากๆนะครับ อันนี้ผมชิมก่อนแล้วนะก่อนที่จะถ่ายทำนะครับ แบบพอชิมแล้วมันโดนเลยต้องอยากเก็บมาให้ทุกคนได้ดูกันนี่นะครับ นี่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนี่ตัวซาลาเปาทอดก็จะเป็นประมาณนี้เป็นไส้หมูนะครับนี่มีไข่ด้วยนี่ให้ดูแบบ ไม่ธรรมดาบอกแล้วนะครับร้านนี้ นี่นะก็สำหรับไอตัวซาลาเปานะครับจริงๆก็คือจะเป็นซาลาเปานึ่งธรรมดาใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะใช่
นะครับเพียงแต่ว่าของแม่เอามาดัดแปลงเป็นการทอด
ดัดแปลงมาทอด
นะครับก็ถ้าเกิดใคร มาเที่ยวแม่สายเนาะลองมาชิมดูอันนี้การันตีท้าให้มาชิม
ใช่
นะครับเพราะว่าคุณทอดเองก็ไม่เหมือนกับที่แม่ทอดเนาะเพราะว่ากว่าแม่จะทอดได้ขนาดนี้ก็คือเสียไปเยอะไหมแม่
ค่ะ ใช่ค่ะเสียไปเยอะค่ะ
เสียไปเยอะมากเนาะ
กว่าจะทำได้ขนาดนี้อะค่ะ
นะครับต้องลองผิดลองถูกด้วยแม่เนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับ นี่นะครับแล้วก็อันนี้จุ่มลงไปอย่างนี้นะครับ นี่นะให้ทุกคนดูนะแบบโอ้น้ำจิ้มนี่ให้ดูเขาก็จะมีแบบ เราจะเห็นว่าเป็นแบบ อะไรนะตัวขิงดองด้วยนะครับ นี่นะครับทุกคนให้ดูแบบโอ้โหนี่ลองชิม นะครับ อร่อยมาก มันออกแบบออกกรอบนอกนุ่มในนะครับแบบ ถือว่าเป็น จะบอกว่าสุดยอดไอเดียก็ได้นะ อันนี้นะครับเพราะว่า ผมไม่เคยเห็นจริงๆเพิ่งเห็นร้านนี้ร้านแรกนะครับที่เป็นแบบ ซาลาเปาทอดแบบนี้คือทอดทอดจริงๆเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูแม่กันแม่ทอดกันต่อนะครับ
เขาอย่างนี้เจ้า เจ้าซาลาเปาทอดอร่อยเจ้า
มีซาลาเปาทอดด้วยนะครับอร่อยมาก นี่นะอันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวซ่านะอย่างที่ผมบอกอันนี้ก็คือเขารวมไส้เนาะ
อันนี้คือช่ายกับเห็ดวุ้นเส้น
อ๋อกุ้ยช่ายกับเห็ดวุ้นเส้นนะครับ
ค่ะ
น่าจะได้ครับ
50 บาทค่ะ
เรียบร้อยครับ
ครับผม
นี่นะสำหรับเกี๊ยวซ่าก็ทอดกันสดๆใหม่ๆเลยนะครับ นี่นะอันนี้ของคุณแม่ก็จะทอดแบบตามออเดอร์เลยนะครับ นี่นะอันนี้กล่องละ50 บาทนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับแล้วก็สำหรับที่ร้านแม่อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดนี่ให้ดูอันนี้เรียกอะไรแม่
ข้าวฟืนทอดจ้า
ข้าวฟืนทอดเนาะ
จ้าทำมาจากถั่วเหลืองจ้า
ทำมาจากอะไรนะ
ถั่วเหลืองจ้า
ทำจากถั่วเหลืองนะครับอันนี้ของคุณแม่ก็ทำเองด้วย
จ้า จ้า เองจ้า
นี่อันนี้แม่ทำไงให้มันเป็นก้อนอย่างเงี้ย
อ๋อ ตอนแรกก็เอาถั่วเหลืองมาแช่น้ำก่อนแช่น้ำเสร็จแล้วก็ให้มันอืดมาแล้วก็มาปั่นปั่นเสร็จแล้วก็มานึ่งนึ่งเสร็จแล้วเอามาทอดอีกทีหนึ่ง
ครับ อ๋อ
หลายขั้นตอนจ้ะ
หลายขั้นตอนนะครับซื้อกินดีกว่าเนาะ
ค่ะ
<laughs> เรามาเที่ยวแม่สายแล้วก็มาอุดหนุนแม่ดีกว่านะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะ ร้านนี้ต้องปักหมุดเลยนะถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวแม่สายนะครับจะข้ามพรมแดนไปท่าขี้เหล็กเนาะ
จ้ะ
ก็มาแวะกินของแม่ก่อนนะครับหรือว่าเที่ยวเสร็จกลับมาตอนเย็นก็มาแวะกินของแม่ก่อนอันนี้แม่ขายตั้งแต่ประมาณ
ไอ
3 โมง
5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มจ้า
อ๋อ 5 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับ
จ้า จ้าสวยงาม
นี่ดูแบบโอ้โหนี่เดี๋ยวลงไปให้ดูใกล้ๆเลย นี่นะครับ สวยงามมากอันนี้แบบบอกเลยอร่อยมากๆนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาทอดไม่นานเนาะประมาณ
ค่ะ
5 นาทีเนาะอันนี้แม่ขายกล่องเท่าไหร่อันนี้
ก็ มันสุกแล้ว ไอ้50เหมือนกัน
อ๋อราคา
50บาทเหมือนกัน
50บาทเหมือนกันนะครับ
จ้า
นี่นะพอเหลืองออกมาปุ๊บแบบโอ้โหน่าทานมากๆนะครับ
กินเลยเนาะ
ครับ
กินเลยเนาะ
เอาเดี๋ยวใส่กล่องก่อนแม่ <laughs>
จ้า
นี่ให้ดูแบบ อันนี้ฝรั่งเขาเรียกอะไรนะเฟรนช์ฟราย
เป็นไฟ
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่มันฝรั่งนะเป็นถั่วเหลืองนะครับ นี่แล้วก็อันนี้แม่ก็จะทำตัวน้ำจิ้มให้นะครับ
ทำน้ำจิ้มจ้า ถั่วป่น
มีถั่วป่นมีพริกป่นนะครับ
ป่นแล้วก็หอมเจียว
อ๋อมีหอมเจียวด้วย
จ้าหอมเจียวจะใส่ข้าวลังฟืน
อ๋อถ้าข้าวฟืนนี้ก็จะใส่เป็นหอมเจียวด้วยนะครับ
จ้า ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยน้ำจิ้มโชเนาะ
ก็ จิ้มโช ขิงจะไม่ใส่
อ๋อนี่จะไม่ใส่ขิงนะครับ
อันนี้จะไม่ใส่ขิง
นี่นะใครเคยกินข้าวฟืนทอดนะ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับนี่นะ เมนูเด็ดอร่อยมากๆนะครับ
นี่ น่ากินมาก
นี่นะให้ดูอันนี้จัดชุดเสร็จแบบนี้โอ้โหน่าทานมากๆนะครับใครมาเที่ยวแม่สายนะครับต้องมาร้านนี้เลยนะครับนี่นะสังเกตนะร้านจะอยู่นี่เลยห้างทองเยาวราช สินทวีนะครับก็จะอยู่ประจำตรงนี้เลยนะครับ นะก็ห่างจากด่านพรมแดนประมาณ400 เมตรนะครับก็จะมาเจอร้านคุณแม่นี่ให้สังเกตร้านตรงนี้ นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณสำหรับการรับชมก็ติดตามนะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ประหลัด Channel ด้วยนะครับลูกค้ามาแล้วเอาอะไรดีครับ
ค่ะ ใช่ค่ะทอดค่ะ
ไม่ใช่ครับเป็นทอด
ค่ะ
นะครับโอเคแม่ขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะมาอุดหนุนแม่หน่อยนะคะ
ครับสวัสดี ครับ <laughs>